ครับสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผม Pat Gaming ครับวันนี้จะมาสอนสร้างบ้านแบบง่ายๆนะครับสไตล์แบบ
ตา
อยู่ป่า ก็พอเรามาดูเลยครับผม
แล้วไอเดน
ไปเลยเพื่อนไปสร้างเลยอีกหลังหนึ่งไป
สร้างหลังนึงใช่ปะ
ระเบิดปาเลย
เออ เฮ้ยมาสร้างใกล้ๆกันดิไปไหนอะ
ไหนระเบิดไปไหน
เออ
นั่นนั่นไม่เท่ากัน
ถังน้ำมัน
เฮ้ยเดี๋ยวไปทางนู้นสิขยับไป นี่นะครับก็วางสองบล็อกนะครับปึ๊บปึ๊บ ไม่ใช่วางผิด
ระวังข้างหลังไว้ นายมันไปกันหมด
แล้วก็ให้วางบล็อกนี้นะครับ ปึ๊บ
เราน่าจะหนีได้แล้วมั้ง
ครับตรงนี้สองบล็อกออกครับ
ยังก่อนยังก่อนยังผม
เครื่องผมแหลกครับขอโทษด้วยครับ
เสร็จยังครับ
ต้องอาจมาทำกับโจดี้
โอเคกูทำเท่านี้
มันเข้ามาแล้วจัดการเอามันออกไปที่
หัวตก
นะครับผม
ดีดรถโชว์ นี่เจ๊แม่งไม่กลัวเลยเว้ย Open the door Open the door
ก็วางบล็อกนี้ครับ
The door the door
วางขึ้นไปครับ
เปิดประตูโอเคเปิดให้แล้วไปเลยไปเลยไปเลย
จอดตรงนี้ก่อน
ปิดประตูสิ ปิดสิโจดี้ปิดสิเออโอเค บังคับเป็นไอเดนนะครับ เป๋เลยเป๋ ฮิวเลยไหมฮิวเลยไหม
แล้วก็วางครับ
หนีต่อไปครับหนีต่อไป
สามบล็อกนะครับ
ทีมสาม
แล้วตรงนี้ให้วาง
ประตูไว้เออ
บล็อกไม้ครับ
ดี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 
แล้วก็วางนี่ครับปิด
ไปทางต่อให้ สำรวจสำรวจ ยังไปไม่ได้ครับ
เครื่องมันแหลกก็
โจดี้
ขอไปนะครับผม
อ่ะดูแลดูแล มีกูก่อนสิ
เพื่อนผมก็ให้เขาสร้างหลังใหญ่ไปนะครับ ผมจะสร้างหลังเล็ก
เราต้องใช้รถ
อันนี้ก็มาหนึ่งสองสามวางสี่ครับผม
เรียกรถก่อนเดี๋ยวนี้ เข้าที่แล้ว
วางสูงขึ้นมาว่าอันนั้นนะครับ
เข้าที่ที่อะไรมึง ออกไปได้ป่ะออกไป
วางขึ้นมาสี่บล็อกนะครับผม
จัดการมันแล้วกัน
ใช่สี่บล็อกก็ไม่รู้นะครับ
ambulance เหรอ ambulance เหรอ
แล้วก็ตกแต่งให้เหมือนข้างในเลยกัน
มีอะไร
โอเคไหม
มันจะถูกป่าวะ
ตำรวจดักเต็มไปหมดเลย
ดูนะโอ้ผิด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 
ปิดประตูรถ
เสร็จแล้วตกแต่งให้เหมือนข้างในเลยแล้วก็วางนะครับผม
ดีดรถโชว์ อีกสักคันไหมอีกสักคันไหม
วางอันนี้ครับ
เออกระเจิงกระเจิง รอรถทับตายครับ มอไซค์มอไซค์ ดีดโชว์ดีดมอไซค์โชว์ มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วช่วยด้วย โอเคเราต้องไฟไฟกั้นไว้
ลงมาครับ
อย่าให้มันเข้าไปได้
ปึ๊บปึ๊บ
จะเล่นอะไรดีวะ ก็ได้ help me กู help อยู่นี่ไงเดี๋ยวก่อนสิ ฮอลงไป จัดการกับฮอการกับฮอไหนฮอฮอสระอี
แพทกูขอเปลี่ยนอะไรนิดนึงได้ไหม
เฮ้ยนี่มันไฟ
ไม่ได้
ช่วยกูทีไอเดน
ให้มันเหมือนที่กูสร้างเลย
งั้นมึงมาคุมไอ้ตรงนี้กูถูกไหม
คนขับฮอเลย มานี่สิ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงให้สุดดึงให้สุด ขอเสียงลากหน่อยนะเพื่อน
อ่าถูก ตรงนี้ต้องวางเป็นบล็อกดิ
ได้แล้ว หยุดหยุดหยุด
บล็อกเหรอ
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วเออวางวางวาง กูผิดเองกูผิดเอง
ไม่เอาฮอยิงแล้ว
เออวางกูผิดเอง sorry sorry
โอ้ย
ไม่เกี่ยวกับ
วางมันได้หน่อยนึงเอง
อะไรเลยนะแพทแค่มันถ้าเกิดมึงหลุดก็แค่มันแหลกแค่นั้นเอง
ปีดรถไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ
โอเคครับผม
แค่ให้มันขวัญกระเจิงเฉยๆ
ครับ ใส่ครับ
กูยังไม่ได้วางพื้นนะ
ไปรอดยัง ดีจังเลย
โอเคครับ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ
อ้าวว่าไง
อันนี้ขุดครับ
มึงยังไม่ตายเหรอเจ้าหัวหน้าทีม อย่ามายุ่งกับกูอีกบอกพวกมันให้หมด เพราะว่าครั้งหน้ากูจะฆ่าทุกคนเข้าใจไหม เพื่อนเอ้ย
ขุดครับ
นี่กูยังไว้ชีวิต มันน่าจะได้รับข้อความแล้วกลับดีกว่า ข้อความอะไรว่าแม่งพินาศชิบหายหมด
ถึงการตกแต่งนะครับผมก็เตียง แล้วก็
ด้วย
ตรงนี้ครับ
My Imaginary Friend นะครับด่านต่อไป
นี่ครับ ก็
การของฉัน Catch Me แม่งจำไม่ได้
ถูกครับ อันนี้ก็ได้นะครับ
ด่านต่อไปกันเลย
แล้วแต่ทุกท่านจะตกแต่งกันเลยนะครับผม
การของฉัน
อันนี้ผมตกแต่งให้ดูเฉยๆนะครับ
ไอ้ตุ๊กตา
ตกแต่งไม่สวยก็ต้องขออภัยนะครับ
เป็นเศษเสี้ยวของตุ๊กตาเราค่อยๆมาเรียนเราจะค่อยๆรู้เรื่อง เกมมันจะเล่าลงเองทีละหน่อย
กูก็บอกกูทำถูก กูทำผิด
น่าจะเป็นทำนองนี้มากกว่า อ้าวเอาหน้าตาผีสิง เอาอะไรครับ
ใช่ป่ะ อันนี้วางไปแล้ว วางหีบ
เอาเอามามาใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น แม่
ก็
อ้าวหิมะเต็มไปหมด หน้าหนาวเว้ย
บ็อกซ์
อ๋อนี่คือแม่ ใช่ปะวะ
ก็
ใหญ่จังดีนะครับ
ใช้ อันนี้นะครับ แล้วก็
เราจะมองข้างหลังทั้งวันไม่ได้หรอกนะ
ดอกไม้ แล้วก็
หาอะไรทำสิ
ต้นไม้ครับผม นี่ครับ
นี่นะผมไปเจอ
ไม่เสร็จยังอ่ะ
ใกล้เสร็จแล้ว
ไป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 
ก็วางครับ
หาอะไรทำหน่อย
กูเหลือแค่ตกแต่ง
ชิบหายลืม
บอกว่าทีหลัง ไฟ
วางครับ
นั่งมีแล้วกันเถอะ
สวยครับผม
ทำอะไรกับชีวิตดิ
วิธีตกแต่งข้างนอกนะครับผม นี่ครับ วางต้นไม้เป็นต้นครับ
ไม่ใช่กูจะนั่งกูจะนั่ง
เฮ้ย มันไม่โต
โอ้
นี่ครับ สวยแล้วครับ คันนี้แหละครับปั๊บ
ไอ้เวร
ข้างในก่อนครับ
ปั๊บ
แม่ดีกว่า
ปั๊บ ปั๊บ แป๊บปั๊บปั๊บอันนี้ครับผมจะตกแต่งให้เพื่อนผมนะครับ
ไม่อยากกินเหล้า
ก็มันทำไม่เป็นนะครับผม ผมให้มันมาไปเฉยๆนะครับ
ว่าแม่ทำอาหารอยู่
ตอนนี้มันยังทำห้าคุยอะไรไม่เป็นเลยนะครับ
เพื่อนขอเข้ามาดูข้างในหน่อย
ไปเที่ยวข้างนอก
ก็
เดี๋ยวนี้ไปไหนอ่ะ
ดูของแล้วเราก็เลือก
ออกไปเดินเล่นน่ะ
ข้างแกเปล่าวะ
แค่อยากไปมองข้างนอกเฉยๆไม่มีอะไร รู้แล้วเรียบร้อย เขา
อ๋อแล้วก็วิธีทำให้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ให้ทำตามผมเลยนะครับ อย่างนี้ครับ ใช้เพราะแค่แค่ต้นนี้มั้งครับ น่าจะได้แค่ต้นนี้ครับ
เต็มเลย
นี่ครับปุ๊บแล้วมันจะต้นใหญ่ครับ เห็นไหมครับ
พอดีกว่าไม่มีอะไรเลย
มันจะต้นใหญ่นะครับ
บ้านเราเองเราจะไม่อาละวาดครับ ทำอะไรอ่ะ
ต้นให้เหมือนเลยนะ โอเคป่ะ แล้วข้างหน้าบ้านนี่นะครับ สามารถนะครับ ตามได้นะครับ
ไปชั้นสองดีกว่า
หมดยัง
เฮ้ยประตูนั้นแม่อยู่ใช่ไหมประตูนี้แม่ไม่อยู่ออกไปเล่นนอกบ้านได้
อืมไม่แป๊บชั้นนี้เลยเหรอ
ปึ๊บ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 
ไม่ได้วะ งั้นลองเดินข้างบนข้างบน
งี้ป่ะ ไม่ได้ดิ
ปึ๊บ
มันแบบเดิมมัน
ไปเลย
ปึ๊บแล้วก็
นี่ โอเค
บล็อกนี้ครับก็วางเลยครับ
ว่า
จุดไฟครับผมโกลไรเดอร์
ห้องน้ำ
ทำบ้างครับ ผมทำเป็นแคมป์ไฟแบบอื่นได้ไหมครับ
อาบน้ำ พอขึ้นมาจาก
ได้ เอ้ยมึงต้องเอาให้เหมือนแบบกูดิ ดูบ้านหลังใหญ่ดิฟิลว่า
แคมป์แคมป์ไฟอย่างเดียว
ว่าวางยังไงไปดูดิ บ้านหลังใหญ่อะข้างในบ้านมันวางยังไงเข้าไปดูดิ
กูบ้านหลังเล็กหลังใหญ่ที่ไหนล่ะ มึงดู
หลังเล็กอ่ะ แล้วแล้วมันไม่สร้างหลังใหญ่อะ
มันแค่ยาวขึ้นแค่นั้น
แล้วไม่สร้างหลังใหญ่
กูทำผิดเหรอวะ
เล่นตุ๊กตาดีกว่า
เออ มันยาวขึ้น ยาวขึ้น
เออแล้วทำไมไม่สร้างหลังใหญ่
ไม่รู้อ่ะ
นี่นะครับผมที่เพื่อนได้สร้างไว้ครับ
ชาบ้านฉันไหมไอ้พ่อมึงแดกดิ
โอ้ยโอ้ยไฟไหม้
โอ้ ดีนะ ชอบฉันเลย ฉันชอบรถเธอจัง
ทำแบบนี้ได้ไหมแพท
ใหญ่นะ
แล้วแต่ครับ
แล้วมัน
นี่นะครับเป็นแคมป์ไฟอีกอย่างนะครับผม
เออเฮ้อวางอะไรเนี่ย
กด X กด
เดี๋ยวก็ไหม้ต้นไม้กูหรอกนั่นนะไหม้แล้ว
X บ้านแล้ว
ไม่ไม่หรอก
ทำไมไม่เอาเป็นดินแห้งอ่ะ
อย่างนี้แหละ
ดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นายบีหนึ่งไปคนนายบีสองนะครับ นั่งสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะแดกไม่แดกเอาไม่ใช่เฮ้ยเอาสวยจัง
มึงไหม้ของกูอีกแล้ว
ให้มันไหม้ไปมันไหม้แป๊บเดียวละ โอเคครับผม
อยากมีน้ำตา กาแฟ
ก็บ้านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมาทำกันเลยครับ
ต้นไม้ปลูกเลยยังไม่งอกเลย
ไหนปลูกแล้วนี่ไง
ยังไม่งอก
งอกแล้วทำอะไร
งอกแล้วเหรอ
นี่
ไม่หล่อจังเอา
อ๋อมันบั๊กนี่หว่ามองไม่เห็น
ไอเดนอย่า
โธ่
เป็นต้นอ่อนอยู่
ได้ไหม กูไม่อยากเล่นกับมึงไอเดนกูอยาก
บั๊ก เฮ้ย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 
กูอยากโซโล่เข้าใจไหมกูอยากโซโล่โถเอ้ย
เฮ้ยไม่แล้ว
เห็นนัก
โอ้ยช่างมันไร
อ้าว
ก็นะครับมาดูภายในบ้านกันเลยครับภายในบ้านก็จะมีประมาณนี้นะครับผม
น่ารักว่ะเปิดวิทยุฟังเพลงไม่ทัน
นะครับ
อ้าวไม่ใช่
ทำ
ภายในบ้านนี้ก็จะมีแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะ
ฟังซีไม่ได้ลูกค้า จะนั่งเก้าอี้
ยาวขึ้นหน่อยอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสามตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น เท่าไหร่วะหนึ่ง สามกันครับ
กดอะไรของกูเนี่ย นั่งเก้าอี้
อันนี้จะสองกับสามครับ แล้วก็แบบนะครับเป็นแบบใหญ่กว่านะครับดู
เออกดไป
สร้างแคมป์ไฟแบบคอยดีกว่า
ใหญ่กว่านะครับผม
ติดต่อมา วาด
เป็นแบบใหญ่นะครับ
วาด fan art ให้ บี อาร์ เอฟ นะครับ
ข้างในก็ดูนะครับนี่ครับ นอนได้สองเตียงแล้วก็มีนี่ครับ โอเคครับผมเฮ้ย
บาเรียตัวเอง
ทำอะไรไม่ต้องทำแล้ว
แคมป์ไฟแบบ hardcore
ไม่เอาลบเอาไม่เอา
วาดเสร็จแล้วสบายใจแล้ว
โอเค
กบไปเหมือนเดิมด้วย
นอนดีกว่า
เฮ้ยไม่ของกูแล้ว
กบไปเหมือนเดิม
ไป นอน
เยี่ยม
น่ารักอะ
แถวนี้จริงๆมึงถางหญ้าออกไปเลยก็ได้นะ
นี่กระทดลองกับไอเดน เอ้า
ถางทำไม
ไม่ไม่ตรงกองไฟกูอะถางหญ้าออก
ไม่ต้องถางหรอก
มันไหม้
ให้มันไหม้ไปเถอะ
เมื่อกี้มันติดท่อนไม้กู
เออให้มันไหม้ไปเถอะ ท่อนไม้ไหมครับไม่ใช่ท่อนไม้มึง
ทำอะไรไม่ได้
ก็นะครับนี่ก็เป็นบ้านนะครับ
ไปห้องไหน
มีหลายแบบนะครับผมแบบนี้นี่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 
อ๋อ
ทุกอย่างก็สร้างกันหมดนะครับผม
ห้องใครลองสำรวจดูสิ
ทำอะไรอีก
ไม่ทำ
มันลบ
โจดี้ช่วยอะไรหน่อย
เออไง
โอ้
สิ
บอก
ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ
เอาน้ำมันมาจากโรงรถให้หน่อยได้ไหมได้เลย
สำหรับวันนี้นะครับสำหรับ
เดอะการาจอยู่ชั้นล่างที่เราแง้มประตูไปดูเมื่อกี้
บ้านสองหลังนี้นะครับก็ อยากให้ทุกคนนะครับ ได้นำไปเล่นกันนะครับหรือว่าไปสร้างในหมวดเอาชีวิตรอดนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการเล่นเอาชีวิตรอดแล้วก็ให้สร้างบ้านกันเยอะนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับบ๊ายบายครับสำหรับพันอาจะมาสอนสร้างอะไรก็ ดูนะครับบ๊ายบายครับ
ไปดิ